เอาแค่นั้นนะ
เอาแค่นี้
ครับ บาทเดียว
ฮะ
ขายแพ็คละบาท น้องเอาเป๊ปซี่เปล่าพี่ขายให้แพ็คนึงอ่ะบาทเดียว แพ็คละบาท
มันมันถูกเกินนะบาทนะ เอาก็ขายจริงเนี่ย ไอ้คลิปด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่นุเนี่ยกลับมาที่กำแพงเพชรนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าแม่พี่นุเนี่ยก็ได้ทำธุรกิจนะฮะ ร้าน ขายเขาเรียกว่าอะไรเหรอ
ร้านขายของชำหรือร้านโชห่วย
เออร้านขายของชำร้านโชห่วยนี่แหละก็เป็นธุรกิจที่พี่นุเนี่ยอาจจะต้องมารับมรดกนะครับพี่เติ้ลเองนี่ก็เดี๋ยวก็ต้องมารับมรดกแล้วนะเพราะว่าพ่อเขาก็ได้เปิดร้านคาราโอเกะแล้วด้วยอ่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนนะครับธุรกิจของบ้านพี่นุนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สี่แยกบ้านคนใต้นะครับตรงข้ามนู้นนะครับเป็นร้านวัสดุก่อสร้างมังกรเฮงนะครับมาซื้อปูนซื้ออะไรแล้วอยากซื้อ เอ็มร้อยกระทิงแดงก็ร้านแม่พี่นุก็มีขายทุกอย่างเลยครับ <laughs> นะเหล้าเบียร์น้ำคงน้ำแข็งอะไรก็คือมีหมดทุกอย่างนะครับน้ำอัดลมนะครับผมแล้วก็ใครเดือดร้อนเงินก็ตรงนี้เลยครับชัยฤทธิ์ลิสซิ่งศรีสวัสดิ์นะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยววันนี้นะครับคอนเทนต์ที่เราจะทำก็คือพี่นุเนี่ยจะต้องมาฝึกนะครับเป็นคนขายของหนึ่งวันนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าพี่นุจะทำได้หรือเปล่า
ขนม
อ่านะครับมาดูข้างในร้านนะครับอันนี้ก็แม่พี่นุเองนะครับเจนีนะฮะใครมา นี่นะฮะแม่มีขายทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
ที่ร้านนะแล้วก็รับแบบบัตรสวัสดิการด้วยนะครับ
ใช่ รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
อ่ามาใช้บริการกันได้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ให้แม่พักนะครับเดี๋ยวเติ้ลกับนุดูแลเอง <laughs> ดูไปดูของในร้านก่อนว่าของในร้านเนี่ยมีเยอะมากมาก ขนมนะครับมีเต็มเลยนี่ก็เคยเราเคยถ่ายในร้านไปแล้วตอนที่เราขึ้นรถตู้ไปที่กาญจนบุรี นะตอนนั้นเราก็มาเล่นเกมตรงนี้ไปแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เติ้ลเนี่ยจะต้องรับหน้าที่จัดคือเราจะต้องมีการจัดของนะเนี่ยของมันจะต้องขึ้นชั้นต้องจัดของแล้วก็
ขึ้นเชลขึ้นเชลเรียกขึ้นเชล
เรียกขึ้นเชลฟ์นะเออนะครับก็ดูว่านะเราจะทำได้หรือเปล่าจริงมีขายทุกอย่างนะครับสารพัดเลยนะนี่หมวกชาวนาก็มีนะครับ
เออ
นี่หมวกก็มี
เสื้อก็มีนะ
อะไรที่ไม่มีขายบอกแม่พี่เดี๋ยวแม่พี่เอามาขายอ่า นี่พี่เติ้ลเอากาแฟก่อนเลยไป
นี่
นี่กาแฟโกบิโก้ลัคกี้เดย์นะครับดื่มแล้วตื่น
สดชื่น
สดชื่นเดี๋ยวนี้พี่เติ้ลรับหน้าที่จัดของ นะครับเดี๋ยวพี่นุ้ยเนี่ยจะเป็นแคชเชียร์ ลองดูว่าจะสามารถรับมรดกธุรกิจร้อยล้านของแม่ได้หรือเปล่าอย่างพี่เติ้ลนี่เขาก็จะแบบว่าไปเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะแล้วนะ <laughs> พี่นุ้ยอาจจะมาแบบรับช่วงต่อจากแม่นะฮะคนคิดตังก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะยืนอยู่ตรงนี้ประจำนะครับซื้ออะไรลูก อันนี้อ่ะ อันนี้ของเล่นอันนี้อะไรอันนี้ขนมหนึ่งบาทสองบาท โอเคมาลูกมา สองอันสองบาทโอเคไหมเอาอะไรอีกไหม เอาเอาอันนั้นอีกเหรอ
อันละบาท
เอาหมดปุกเลยเหรอ
กระปุกเลยได้นะ
ได้หนูถ้าหนูเอาอ่ะแล้วมีอะไรอีกไหม ก็อันนี้สองบาทสามบาทสี่บาท เหลืออีกสิบหกบาทเอาอะไรไม่เอาอะไรแล้ว เอาเหรอ
ลองไปเดินดูก่อนลองไปเดินดูก่อน
เออดูก่อนไหม ตัดสินใจมันพอเหรอหนูกินแต่ไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยเหรอ ฮะ โอ้ โอเค ยี่สิบบาททอน สิบหกบาท
แม่ผมภูมิใจแล้ว
นี่ ได้แล้วนะครับสี่บาทแรกนะฮะ
เอ้ย
ฮะ
ผมซื้อนี่ครับงั้น
อันนี้ ห้ามพนักงานในบริษัทซื้อห้ามพนักงานในบริษัทซื้อเองครับ <laughs> ห้ามพนักงานในบริษัทซื้อ นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาไหน เอาไหน อ่ะนี่นะ อันนี้ถึงนะ อ่ะ
อันนี้เหรอลูก อ๋ออันนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะอีกอีกบาทหนึ่ง เออ โอเค รู้เรื่อง
อูนบาทหนึ่งไม่ได้อย่างนี้อันนี้
อะไรพนักงานในบริษัทไม่เกี่ยวพนักงานบริษัทห้ามห้ามซื้อ
รู้จักใครแถวนี้ว่ามันโต
<laughs> เรียบร้อยครับลูกค้าคนแรกพี่นุได้แล้วห้าบาทเห็นไหม
เอ้ย
เนี่ยทำงานมันก็ต้องได้เงินเออ
ยืนเฉย
A few moments later.
เนี่ยบริการจนถือตะกร้าให้อ่ะ
อ่า ซื้อร้านแม่พี่บ่อยวะเนี่ย
บ่อยโคตร
บ่อยโคตรเลยเหรอ
บ่อยโคตรเลยครับ
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำการคิดเงินนะครับอันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก หกบาทครับผม โอเคหกบาททอนเท่าไหร่ครับ หกบาทเจ็ดบาทแปดบาท โอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าบาทนะพี่ให้รอบเดียวนะ โอเคพี่ให้อีกชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง
จะหยิบไข่อ่ะ เออล้นจะหยิบไข่เมื่อกี้
อีกชิ้นหนึ่ง
ผมภูมิใจในตัวเพื่อนผมคนนี้มากครับ
ครับผมได้ยังทิชชู่นะโอเคสิบบาทสิบบาททอนเท่าไหร่
รับ
ตอนเก้าสิบครับ
ตอนทอนเก้าสิบนะครับสี่ เก้าสิบถูกต้องนะครับ รู้เรื่องนะ เอาถุงไหมให้พี่ช่วยพี่เติ้ลมึงเอาไปถือไปส่งน้องก็หน่อยดิโอ้บริการหน่อยดิขายของได้เนี่ย
ฝากแช่ไหมฝากแช่ที่นี่
ฮะ
<laughs> ฝากแช่
ขายไปสองคนพี่นุได้แล้วสิบห้าบาท นะครับสวัสดีครับโอ้โหลูกค้าเข้ามากันรัวๆเลยพี่เติ้ล เอาอะไรอีกไหมลูกเอาอะไรไหม อ่าเคยซื้อกันเท่าไหร่ลูก อันละสิบบาทแม่พี่เคยขายสิบบาทเหรอ ใช่ไหมโอ้ยแพง พี่ขายให้สองบาทเอาไหมเอาอ่ะแล้วเอาอะไรเพิ่มไหมตอนนี้มันเหลือสิบแปดบาทนะเอาเปล่า
เอาแล้ว
เอาเปล่าเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไปหยิบมานะครับผม
Five minutes later.
พอยัง รู้เรื่องนะโอเค อ่าหนึ่งสองสามสี่สี่บาทสี่บาททอนสิบหกถูกต้องไหมครับลูกถูกต้องนะโอเคไหว้ด้วยไหว้สวยด้วยเด็กดีโอเครอบเดียวนะลูก ตอนนี้เราได้เพิ่มมาอีกสี่บาทนะครับ อีกสี่บาทก็จะเป็นอ่า สิบเก้าบาทแล้วเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มึงเอาของขึ้นชั้นเลยมึงเอาของเข้าตู้หน่อย
อะไรเอาอะไรอะอะไรขาดอะ ใช่ใช่ มีสีม่วง
แม่เลยไม่สนเลย
กาโตะมีสีม่วงไหม
ไม่มีมึงวิ่งไปซื้อร้านอื่นไหมเขาดิปะ ไป
เอาสีอื่นสีอื่นสีอื่นก็มี
เฮ้ยเติ้ล กูให้มึงเติมของกูไม่ได้ให้มึงคุยกับลูกค้าเนี่ย ตอนนี้พี่เติ้ลนะ ดูเหมือนจะสนใจลูกค้าเป็นพิเศษนะครับ
หลักฐานก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยกูหยิบของอะ
เตรียมของเลย แหมเห็นสาวๆแบบเด็กๆสาวๆน่ารักไม่ได้เลยตากล้องกูอ่ะมึงดูในกล้องด้วยดิโอ้โห โอเคมา คิดเงินเลยคิดเงินเอาอะไรเพิ่มเปล่า ไม่เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม พี่ขายให้สามบาท วันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านไงแม่พี่ไม่เกี่ยว น้องบอกเดี๋ยวพี่เพิ่มก่อน เฮ้ยหนึ่งสองสามอันนี้ก็สามบาทเหมือนกันตีของไอ้น้องนี่สี่สิบเจ็ด น้องน้องเคยดูช่องพี่ไหม เฮ้ยเคยเว้ย เคยดูช่องพี่เหรอพี่ลดให้บาทหนึ่ง เป็นเหลือสี่ทอนสี่สิบแปดโอเคป่ะเคยดูช่องพี่พี่ลดให้บาทหนึ่งโอเคเรียบร้อยเอ้ยยกไหว้ทำไมของซื้อของขายอย่าลืมไปดูตัวเองในช่องพี่นะครับเออ มาแล้ว น้องเรียนที่ไหนนะอยู่มอะไรแล้ว
มสองค่ะ
มีมสองมีแฟนยัง มีแล้วอุ้ยไปเลยมีแฟนแล้วไปเลย ไปเลย แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนร้านแม่พี่นะ เมื่อกี้เราก็รวมมาแล้วยี่สิบ ยี่สิบสี่บาทแล้วเว้ย จริงๆการเป็นเจ้าของร้านมันก็ไม่ยากนะเว้ย หัดทำงงทำงานบ้าง
ไม่มีใครรู้หรอก
นะ
ทีจะทำหลังกล้อง
เออเฮ้ยกล้องไม่ถ่ายทำทำไม กล้องไม่ถ่ายแต่ก็ทำไปใช่ไหม
ทำไม
ทำดีอะอย่าหวังผลตอบแทน
ใช่
เออ
เนี่ยมันเหลือแล้วก็ใส่กระเป๋าดิ
เฮ้ย ตอนนี้ร้านมันเงียบว่ะกูว่าต้องเรียกลูกค้าว่ะ เออ ให้ไอ้โทนี่เรียกลูกค้า
ไม่ใช่โทมัส
ไป
โทนี่อะไร
เอ้ยโทมัสอ๋อโทนี่นะมันลุง
กูลุงโทนี่กูไม่ใช่ลุงตู่ไอ้หน้า
เรียกลูกค้ายังไงอ่ะ
มึงก็ต้อง
ไม่เห็นมีใครเลย
ทำไงอ่ะ
จะบอกไงอ่ะ
ให้ลูกค้ามองเราก่อนมัน step เออ
อันนี้มอง
เออนี่ทุกคนนี่
หนูซื้อนมเปล่าในร้านอะเอาตังค์มาเลยห้าบาทสิบบาท
เรียกลูกค้ามันต้องแบบว่าเหมือนพวกพริตตี้ป่ะ
โคโยตี้เองเหรอ
เออโคโยตี้เหมือนมีเพลงมีเพลงดิ
แต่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 
กลัวลูกค้าไม่กล้ามาเนี้ยเข้าร้านดีกว่าเราต้องเพิ่มกลยุทธ์ในการขายเว้ย
มันจะสู้ร้านอื่นไม่ได้นะเว้ย
เออแต่มันจะสู้ร้านอื่นไม่ได้เราต้องทำการออกไปเจอลูกค้าข้างนอก
พบปะลูกค้า
เออ
meeting
เราต้องบุกถึงบ้านเขา
เออ
อย่าให้เงินผ่านไปที่ร้านอื่นเออเราต้องบุกไปครับ
เอาอะไรไป
อ่า ตะกร้าใส่ตะกร้าไป นี่ไง อ่า โอเคเราลองก่อนเฮ้ยลองตลาดก่อนดิลองตลาดมันต้องลองลองลองเออ ไป
ไปไหน
ก็ไปขายไงไปขายของไง
ที่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราทำการบุกบุกเลยนะครับบุกถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ระยะซื้อของเบ้าช่วยแม่ขายของช่วยอุดหนุนหน่อยบอดีว่ายอดขายยอดขายมันไม่ขึ้นไง อยากได้อะไรไหม
ขนมก็ได้
ขนมเหรอ เอาเป็นแพ็คเลยไหมอ่าตอนนี้นะครับเราได้ลูกค้าแล้วนะ
เรายังไม่ทันออกจากบ้านเลยนะ
เออ
เราดักเลย
ดักเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ให้ไปไหน
ดัก
จะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
จะไปเทปูนบ้านพิลิน
ก่อนไปเทปูนต้องแวะซื้ออะไรบ้างใช่ไหม เราจะไม่ให้ซื้อร้านอื่นนะเราดักเงินเลยเอาอะไรเอาอะไรขนมเลย
เออ ได้ได้ เอานู้นดีกว่าเอานู้นดีกว่า
เอานี่เลยเหรอ เอาเนี่ยนะ ดูก่อนนะของมีหลายอย่างมีเลก็มีนะ มีเลก็มีโอ้ยไอ้เจ้านั่นไอ้เจ้านั่น
ต้น
เดี๋ยว เฮ้ยกูว่า
กูจับข้าวสารอยู่เนี่ย
เราต้องเอารถซาเล้งมาแล้วอ่ะ เอานี่เหรอ
เอา ถุงเท่าไหร่อ่ะ
เอาแค่นั้นนะ
เอาแค่นี้
ครับบาทเดียว
ฮะ
ขายบาทเดียว
เอาเยอะกว่านี้แต่ก็ดี
เอาเอาครั้งนู้นได้ยิน
อย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
โอ้โหได้ยินต้องมาซื้อแล้วแหละต้องมา
โอ้เอาอะเหมาหมดเธอก็ดีเมื่อกี้นะโอ้โหเสียดายอะ
โอ้โห
ได้ละซื้ออีกได้ไหมบาทเดียวอะ
ได้รอบเดียวดิแบ่งคนอื่นด้วย
โอ้ เสียดายเอาข้าวสารแต่ก็ดี
เนี่ยจะซื้อเปล่าผมจะไปแล้วนะเนี่ย
ฮะ
ผมจะไปที่อื่นแล้ว
ข้าวสารบาทเดียวอีกป่ะ
เอาเอาอะไรครับ
เอาข้าวสารก็ได้
เอาข้าวสารมา มา
ซื้อขนมป่ะคะมาช่วยซื้อของหน่อยเร็วๆ
เฮ้ยอย่าไปบึ้งไปบอกเขาดิ
นี่ มาช่วยซื้อของก่อนไม่ได้บอกมาช่วยซื้อเรียกลูกค้าให้ไงช่วย
ยอดขายมันตกไงยอดขายมันตกต้องช่วยแม่ขายของหน่อยอ่าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บตังค์
ไอ้เนิร์ด
อ่าเอาไปก่อนเลย
หนูอุ้มไม่ได้
อ่า เนี่ยเหลือแค่นี้แล้วครับเร็วผมจะไปแล้วนะเอาอะไร
เอาอะไร
เอาอะไรเอาอะไรเอานี้เหรอ อันนี้เอาเลยครับอันนี้ขายเป็นขวดแล้วกัน
เอาหมดเลย
เอาเหมาเหมา
เหมา เอามา
เอามา
ผมไม่มีตังค์ทอนนะเนี่ยแม่อันนี้ผมขายบาทเดียวถึงนะ
สองทั้งหมดเนี่ย
ใช่ บาทเดียวบาทเดียว
ถึงก็ต่อแถวตอนนี้
ถุงก็โอ้ขายดีอ่ะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า อ่ะใครซื้อแล้วผม
นะบนเนี่ยเดี๋ยวผมเอา
อ่ะสิบสอง
นี่สิบสองบาท
โอเค
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาตังเอาอะไรแล้ว
เอาไว้นี่ก่อน
เอาไปเลยนี่นะ
โอเค
เฮ้ยหมดเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย แป๊บเดียวหมด
เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปเอาใส่รถมาอีกเออ
ไปหน้าบ้านโน่นเลย
ไปเดินไปเราไป
ไปป่ะ
ทุกคนครับตอนนี้
แม่มึงภูมิใจในตัวมึงมาก
แม่กูต้องภูมิใจในตัวกู ไปขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ ไปแล้วครับโอ้โหเป็นไงเต้น
โอ้รวดเร็วอ่ะ
สุดยอดเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกการโฆษณาปากต่อปาก
เนี่ยปากต่อปากถ้าเราบริการอ่ะลูกค้าเขาก็
ประทับใจอ่ะ
ประทับใจถูกไหม อ้าว โอ้โหดูร้านเงียบเหงาเลยอะ เราเนี่ยต้องไปขายข้างนอกแป๊บเดียวหมดเลยเห็นไหมเอาตังค์ไปให้แม่ภาคภูมิใจก่อนนี่ นี่
ได้มาแค่เนี้ยใครมันโชคดีจังวะ
เออ
ใครมันโชคดีจังวะ
นี่เขาจะตามบุกมาที่ร้านกู
A few moments later.
มา ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ โอ้ยน่ารักจังเลยนี่ชูสองนิ้วด้วย นะครับ อ่ะอ่ะถือตังค์ไว้ก่อนนี่จ่ายตังค์ก่อนยังไม่ได้เอาของเลยนะเราโนซื้ออะไรลูก
ขนม
ซื้อร้อยหยิบเลยลูกอ่ะ
เอาแบบนี้
อ่าเอาเลย
เอาแบบเนี้ยเอากี่อันเอากี่
เอาเอาเอาดิ
เอาพอแล้วเหรอเอาพอแล้วเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
ใช่ เอาที่เป่านี้เลยเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ เอากี่อันเอากี่อัน
สองอัน
เอาสองอัน
ใช่
เดินมึงอย่าไปหลอกล่อเด็กนะเว้ยระวังนะลูกบางทีเห็น หน้าตาไว้ใจไม่ได้เนาะคนบางทีเนาะ
อ่าไม่เอาขนมเลยเอาแต่ของเล่นเหรอปลาไหมกินปลาไหมปลาทะเล
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไปยัดของลูกค้าที่กูกูเอามานี่มาไปเลี้ยงของหลังร้านไปไป
ไม่เอา นี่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 ที่ย้อมผมเนี่ยเอา
เนี่ย เนี่ย
สีอย่างงี้ป่ะ
บน
เอาไว้แม่
เฮ้ยแม่
นับก่อน
นับก่อนเขานับก่อน
หก เจ็ด
ขายได้กี่นาทีวะ
แปด เก้าสิบเอาได้แล้วเอาแค่นี้
เอาแค่นี้เหรอ
ใช่
เอาแค่นี้เดี๋ยวคิดเงินก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวอยู่อนุบาลอะไรลูกฮะ
ลูกบาลเชียวขวบ
อนุบาลสิบขวบ เหมือนเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้คิดแล้วนะครับ เจ็ดบาทครับเจ็ดบาทนี่จะจ่ายแค่แบงค์เดียวนะลูกนะ อ่ะ ทอนสิบสามบาทนะครับ โอ้ยตังค์แม่กูเริ่มหมดแล้วเนี่ยขายยังไงวะ อ่ะนี่ครับตังทอนโอ้เยอะดูดีนะลูกอ่ะ
ร่วง โต๊ะเจ็บแผลมา
ฮะ
โต๊ะเจ็บหัวเล่นมาเนี่ย
โดนแผลเนี่ยเป็นแผล
อ๋อเป็นแผล
ย่าปั่นเล็บมาดูเลย
ย่าตัดเล็บไม่ดูเลย โอเคลูกเดี๋ยวให้ย่ามาดูคลิปนะ
A few moments later.
พี่ซื้อขนมเปล่า
เปล่าครับเอาของมา
ยอดพอดีผมยอดขายร้านแม่ไม่ดีครับมีอะไรบ้างบอกเขาดิ
มีข้าวสาร
มีข้าวสารถ่าน
ถ่านแล้วก็
แล้วก็
มีข้าวสารอีกสองถุงอยู่ด้านหน้า
ช่วยหน่อยครับช่วยซื้อหน่อยครับพี่รถ
จัดส่ง
พี่รถเกี่ยว เฮ้ยเขาตกปลาเว้ย เอาเอาเอาเห็นไหมเดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปเอาก็ได้อยากกินแล้ว
เอาอันนี้เอากี่ถุง เอาหนึ่งถุง
อ่าเอาอะไรอีกไหม
เอาอะไรอีกไหม ไม่เอาแล้ว
แบงแบง
แยกขายแบง
เอ้ยขายเหมาดีกว่าเอ้ยหมดเร็วๆอ่าขายเหมา เดี๋ยวเดี๋ยวคิดตังค์ทีหลังเอาทีเดียว
นี่นี่
นี่ยัดยัด
นี่อีกนี่อีกหนึ่งแพ็ค
อันนี้หนึ่งแพ็ค
เออโอเค
เนี่ยเห็นไหมขายของมันต้องอย่างนี้
การตลาดไง
นี่แม่กูขายอยู่ร้านไม่ได้อย่างนี้นะ เฮ้ยได้ปลา ขอ ขอดูหน่อย โอ้โหเดี๋ยวปลาหมอด้วย นี่ครับปลาหมอพี่ แลกไหมพี่เอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เอา <laughs> ไม่แลกไม่มีใคร
ไม่มีใครซื้อ
ผมจะไปที่อื่นแล้วนะมัน
ตังค์ไงคิดตังค์
มันมันมีรถอะไรมาขายที่นี่ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะพี่ อ่าเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน อ่าหนึ่งสองขายแพ็คละบาท ตรงนั้นสองบาท สองบาท
สองบาท
จริง
เอาใหม่เลยเอาเพิ่มเลย
สองบาท
ไม่กูจ่ายจริงนะสองบาทเนี่ย
จริง
จ่ายพี่นี่ เอฟซี
ห้าม
เอฟ ซี
ห้ามโอนนะ
จำได้ไหมเนี่ยใคร
เฮ้ย
เจอ เอฟ ซี ด้วย
แถม
แถมมาม่าครับเหรอ อ่ามาม่า
จ่ายตังค์
แถม
อ่า
ให้ด้วยสองบาท เออจ่ายตังค์แล้วด้วยเออ
ได้เงินแล้ว
ขอบคุณมากพี่ ไป โอ้ยทุกคนตอนนี้นะครับฝนตกหนักนะครับฝนเริ่มตกนะครับทุกคนแต่ว่าการขายของเราก็ไม่ได้ย่อท้ออะไรนะครับเราก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ไปจอดจอดจอดฮะ พี่ ช่วยซื้อของหน่อย เนี่ยมีของมาขาย ไม่เอาบาทเดียว ไม่มีไม่มีตังค์เลยเหรอจริงเปล่า บาทเดียวก็ไม่มีเหรอ โอ้บาทเดียวก็ไม่มีเอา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  เอาเอาข้าวสารไปถุง เอาไม่มีไม่มีแบ่งกันไป
อันนี้ให้
ที่ไม่มีอุ้ยไม่ต้องไหว้หรอกพี่ อ่าโอเคเอาข้าวสารไปถุงนึง
ไป
เดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่หลัง หยอกเลยหยอกหยอกหยอกนี่นะตรงนี้มีมี
นี่ไงโอ้โหเยอะเลย
มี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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ไปซื้อของว่ะครับ
มี ข้าวสาร มาม่า น้ำอัดลมขายครับขาย ถ่านก็มีนะถ่านก็มี เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้ เอาอะไรบ้างครับช่วยผมซื้อหน่อยครับ
ผ่าน
อ่า
ถ่าน
ผ่าน
พี่ถ่านขายได้เลย
เฮ้ยขายได้เนี่ยถ่าน ขายได้
เอาไหมฮะมีเอาอะไรไหมฮะ
มีใครเอาอะไรอีกไหมครับเนี่ย
เหลือสามอย่าง
เอาอีกถุงนึง
ไปรูดมาเมื่อกี้
จะเอาอีกถุงนึง
ยังไม่เอา
อ่ายายเอายายเอา
อันนี้อันนี้เอาสามอย่างนะ อันนี้เอา
สองสามอย่างเหมือนกัน
มีมีสองอันนั้นนะคิดราคาก่อนอันนี้สามอันผมขายสามบาทอันนั้นสองอันผมขายสองบาทเอามา รวมกันทั้งหมดอันนั้นห้าบาท อ่า เอาไหมผมขายแพ็ค
เอาไหม
สามพันห้าบาทยังไงนะ
เนี่ยผมขายเหลือสองอันเนี่ย
จริง
ลงมาข้างล่างแล้วนะ
แพ็คละบาท
เนี่ยแพ็คละบาท
เอาไม่เอา
เอาเอาสิ
เออ
อันนั้นซื้อเยอะแล้วเอาเลยนะ
โอเค
เอาไหมเอาเป๊ปซี่หรือน้ำแดง
โอ้ยมันมันมันถูกเกินนะบาทนะเหรอ
เอาก็ขายจริงเนี่ย
ถ่ายไอ้คลิปเลย
เอาเอาไหมยืมตังค์เพื่อนก่อนไหม
ยังไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอีกโอ้โห
โอ
โอนไม่ได้นะโอนไม่ได้นะต้องจ่ายเงินสด
้
โอ้ยป้าโอนไม่เป็นละ
แล้วมันถูกเกินนะลูก
เอายอดเขาตก
ยอดตกต้องช่วยแม่ทำยอด
เท่าไหร่นะเป็นห้าบาท
จริง ห้าบาทห้าบาท
ห้าบาท
ของหนูอีกอะ
ก็เนี่ยสามบาทอันนั้นสองใช่ไหม
ก็รวมกันอ่ะ
จะเอาไม่ได้แล้วไง
โอเคไม่ได้แล้วต้องแบ่งแบ่งคนอื่นมากไป
ไม่มีใครเอายกกลับต่อ
โอ้โหต้องไปขายต่อ ยังไม่ได้พักนะพวกเราอ่ะ
Five minutes later.
อ๋อนี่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 พี่เติ้ลกินทุกวัน น้องซื้อน้ำอัดลมเปล่า ซื้อน้ำอัดลมเปล่า
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
<laughs> เอาเอาน้ำแดงเปล่าไม่ข้าวไหมช่วยหมดหน่อยจะหมดแล้วเนี่ย ช่วยแม่ทำยอด ขายถูก
ถูก
หรือแม่ค้าจะเหมาหมดสองแพ็ค เดี๋ยวราคาพิเศษราคาส่งเลย แม่ค้าเอาน้ำ น้ำแดงอะนี่แม่ค้าเขาใช้ว่าอยู่แล้วว่าน้ำแดง <laughs> น้องเอาเป๊ปซี่เปล่าจะหมดแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้ว พี่ขายให้แพ็คนึงอ่ะบาทเดียว เฮ้ย เอาเปล่าบาทหนึ่งไปเอาตังค์มาก็ได้ เอาตังค์มาเดี๋ยวพี่รออ่าเก็บตังค์แม่ค้ามาหนึ่งบาท
ครับหนึ่งบาท
บาทเดียว
ก็บาทเดียว
บาทเดียวครับ
ขายดีแล้วทำไมไม่ได้ขาย
อ่าสาธุ
เอาอีกใช่ไหม
อ่าทุกคนตอนนี้คือร้านเราเนี่ยขายดีจนต้องสั่งข้าวสารมาเติมนะครับนี่โอ้โหอ่ะ เติมของเติมของครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ถือว่าหนึ่งวันนะครับก็ช่วยแม่ขายไปได้พอสมควรก็รู้สึกภูมิใจนะในของก็ยุบไปเยอะเลยนะครับนี่
ดูดิหายไปเลยอ่ะ
โอ้หายไปเลยนะครับนี่สั่งมาลงต้องสั่งมาลงใหม่นะฮะเนี่ยอ่าตอนนี้นะครับเราก็ขายกันได้เยอะเลยรวมถึงกลยุทธ์ในการขายที่เราบุกถึงบ้านลูกค้าเลยนะ
ใช่
เซเว่นนี่สู้เราไม่ได้นะ
ช่วยตู้ไม่ได้หรอกใครจะไปตรงรถเกี่ยว
เออ ไปยันทุ่งนารถเกี่ยวอ่ะนะรายได้ก็รายได้ดีอยู่นะ
เออ
นี่นะครับเขาเรียกว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนี่ ผมไม่นับแล้วกัน
ไม่มีแบงค์เลยนะ
คร่าวๆเนี่ยก็ ประมาณห้าสิบบาท อาจจะบวกลบนิดหน่อยแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องเงินไง <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะไปขายที่ร้านพี่เติ้ลบ้างนะ
ครับ
เออขายร้านมึงมึงจ่ายนะ <laughs> โอเคครับผมอ่าใครชอบคลิปนี้อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะใครอยู่แถวนี้อย่าลืมมาอุดหนุนแม่พี่นุด้วยครับ แค่นี้แหละไปแม่พี่นุยิ้มเลยนะครับนั่งยิ้มเลยลูกชายช่วยขาย
ของหมดร้านนะได้ตังค์กันเนี่ยเอาไปขายแล้วเอาไปแจกกันเติ้ล
ขายนะแม่